หลังจากที่เป็นกระแสข่าวลือมาสักพักค่ะสำหรับประเด็นรัฐบาลจีน จะประกาศสั่งห้ามไม่ให้หน่วยงานภาครัฐและราชการ ใช้โทรศัพท์มือถือจากค่ายยักษ์ใหญ่ของอเมริกาอย่าง iPhone ค่ะ โดยล่าสุดมีรายงานว่าทางรัฐบาลจีนจะเริ่มแบน iPhone ในหน่วยงานภาครัฐและราชการ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้เป็นต้นไปค่ะ ซึ่งครอบคลุมการแบนไปถึงรัฐบาลท้องถิ่น รวมถึงหน่วยงานรัฐวิสาหกิจอีกด้วยค่ะ ด้านสำนักข่าวต่างประเทศมีรายงานว่า พนักงานในรัฐวิสาหกิจแห่งหนึ่งในกรุงปักกิ่ง เผยว่าเขาได้รับจดหมายห้ามใช้ iPhone สำหรับหน่วยงานสำคัญในวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก และการแบนจะมีผลกับพนักงานทุกคนภายในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ นอกจากนี้ยังรวมไปถึงผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีอื่นๆ อย่างเช่น Apple Watch และ AirPods ด้วยเช่นกันค่ะ ทั้งนี้รายได้ของ Apple ในจีนปีล่าสุดมากถึง หนึ่งใน ห้า ของรายได้ทั้งหมด เป็นตลาดใหญ่สูงสุดอันดับ สาม รองจากสหรัฐอเมริกาและยุโรป และถึงแม้ว่าจะยังไม่แน่ชัดว่าจำนวนผู้ใช้ Apple ในหน่วยงานรัฐบาล รัฐบาลท้องถิ่น และรัฐวิสาหกิจมีมากขนาดไหน แต่การที่อยู่ดีๆ ออกมาแบนสินค้า แถมยังเป็นการแบน Apple บริษัทมูลค่ามากสุดในโลก ก็แสดงให้เห็นถึงความไม่แน่นอนของตลาดจีนค่ะ ที่อาจจะลุกลามไปยังแบรนด์สหรัฐอื่นๆ ในอนาคตอีกด้วยค่ะ